แต่นะครับถ้าหากท่านตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ต่อพระแม่คงคานะครับ
พาลูกตาลลอยแล้วจ้าพี่น้องจ้า
ซึ่งท่านได้อาบได้ดื่มได้กินมาโดยตลอดนะครับ ได้ใช้มาตลอดท่านทำความผิดต่อพระแม่คงคา วันนี้นะครับเป็นโอกาสดีที่เราจะได้ขอขมาพระแม่คงคา
เพิ่น ในหมู่บ้านเพิ่นบ่จัดงานเด้พี่น้องแต่ว่าเพิ่นพาพระคุณเจ้าเพิ่นพา
ของเรานะครับที่เราได้ใช้ดื่มใช้อาบนะครับ
เฮ็ดจ้า
แต่ว่าในรอบหนึ่งปีท่านได้ทำความสกปรกให้กับแม่น้ำนะครับ แม่น้ำคงคา วันนี้ก็ถือว่าเราโอกาสดีนะครับ ที่จะได้ร่วมกันประกอบพิธีขอขมาพระแม่คงคานะครับ โอกาสนี้กราบนิมนต์พระครูได้ประกอบพิธีครับกราบนิมนต์ครับ
อ่าก็เจริญพรคุณพ่อคุณแม่ทุกผู้ทุกคนที่มาร่วมลอยกระทงเพื่อบูชารอยพุทธบาท รอยพระพุทธบาทและก็บูชาสักการะพระแม่คงคาเพราะว่าปัจจัยหลักในการลอยกระทงก็เพื่อให้เฮาเป็นผู้ระลึกถึงบุญคุณของพระแม่คงคาที่เพื่อให้เฮาได้ใส่ได้อาบได้บริอุปโภคบริโภคเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเฮามาขอขมาลาโทษเพิ่นบางทีเฮาก็ทำการบ่ดีชำระร่างกายอันเป็นสิ่งสกปรกลงสู่แม่น้ำก็ถือว่าในประเพณีของเฮาก็ถือว่าเฮาได้มาคารวะปีละเทียเพื่อให้เป็นพิธีการอันสำคัญนะถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญสาธุชนพ่อแม่ทุกคนรวมกันตั้งจิตตั้งใจกล่าวคำพร้อมกันพร้อมแล้วก็ตั้งนะโมพร้อมกันหันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพานามะกะลังกะโลมาเสตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะยังอิมานิ
ค่ะ มะยังอิมานิ
ปะทีเปนะ
ปะทีเปนะ
อสุกายะ
กสุกายะ
นัมมะทายะ
นัมมะพายะ
นะทิยา
นะทิยา
ปุริเน
ปุริเม
หิตังมุนิโน
หิตังมุนิโน
ปาทวรัญชละ
ปะท วรัญชละ
บูชา
บูชา
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
วัตตุ
วัตตุ
ในวันลอยกระทงปีนี้
ในวันลอยกระทงปีนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออธิษฐาน
ขออธิษฐาน
และบูชา
และบูชา
รอยพระพุทธบาท
รอยพระพุทธบาท
ซึ่งอยู่ทางทิศเหนือ
ซึ่งอยู่ทางทิศเหนือ
ของแม่น้ำมันนัมมทานที
ของแม่น้ำมัน
ด้วยกระทงประทีปนี้
พาที ด้วยกระทงประทีปนี้
ขอให้เกิดประโยชน์
ขอให้เกิดประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเท
ติลอดกาลและนานเทอญ
น ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายบูชา
ขอถวายบูชา
กระทงประทีปนี
ก้ระทงประทีปนี้
แด่พระแม่คงคา
แด่พระแม่คงคา
ขอพระแม่คงคา
ขอพระแม่คงคา
โปรดเมตตา
โปรดเมตตา
รับการบูชา
รับการบูชา
จากข้าพเจ้า
จากข้าพเจ้า
ผู้มีใจภักดี
ผู้มีใจภักด
ตระหนักในความกรุณาปราณ
ี ตระหนักในความกรุณาปราณ
ี ที่ท่านให้โปรีดโดยตลอดมา
ที่ท่านให้โปรดโดยตลอดมา
ขอท่านโปรดรับ
ขอให้ท่านโปรดรับ
คำขอขมา
คำขอขมา
ครั้งนี้
ครั้งนี้
หากมีสิ่งใด
หากมีสิ่งใด
ผิดพลาด
ผิดพลาด
เกิดขึ้น
เกิดขึ้น
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอพระแม่คงคา
ขอพระแม่คงคา
โปรดให้อภัย
โปรดให้อภัย
และโปรดนำพาความมงคล
และโปรดนำพาความมงคล
ความร่ำรวย
ความร่ำรวย
ความเจริญรุ่งเรือง
ความเจริญรุ่งเรือง
ความสำเร็จ
ความสำเร็จ
มาให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มาให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ในคราวนี้ด้วยเทอญ
ในคราวนี้ด้วยเถิด
สาธุ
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 สาธ
สาธุ
ุ สาธุ
ขอเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่อธิษฐานของเจ้าของเจ้าของเอง แล้วก็จะคอยไปลอย ให้พระเจ้าพระสงฆ์เพิ่นลอยก่อน
เราลอยไปแล้วลูกของเราลอยไปแล้ว สาธุลอยก่อนพระคุณเจ้าพี่น้องจ๋า
ครับพี่น้องก็
บ่บ่รู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดพิธีเนาะพี่น้องก็เลยพากันลอยก่อนกับลูกตาลจ้า
จุด ธูปเทียน นะครับ ในกระทงนะครับของแต่ละท่านนะครับ เพิ่นว่านะครับตามโบราณเฮาว่าก็อย่าลืม
ไป
เด็ดเอาเกศาหรือว่าผมนะครับหรือว่าเล็บของเฮาใส่ไปนำนะครับผู้ใดมีจตุปัจจัยเล็กๆน้อยๆเก้าบาทสิบบาท
ไปไปพี่น้อง พระคุณเจ้าลงไป
ห้าบาทสามบาทสี่บาทก็ใส่ไปนำนะครับเพื่อเป็นการ
โอ้ นั่งยองๆโดนกับปวดขา
บูชานะครับโดยความเคารพนะครับที่ตามท่านอาจารย์พระครูท่านได้ว่า
ไปบัดเนี่ย โอเคเรียบร้อยไป ไปเฮาอ่ะ
นะครับเป็นการบูชารอยพระพุทธบาทอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นการ
บ่บ่ไป ไปจั่งใดข้อยแม่นข้อย
ขอเข้ามานะครับพระแม่คงคาอีกอย่างหนึ่งนะครับถือว่า
อยู่บ้าน ข้อยขับรถบ่เห็นหุ่งดอกยายแต่ปานนี้ก็ขับรถออกทางก็ออกมายาก
เป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่เป็นมงคลนะครับที่เฮาเฮ็ดกันมานะครับในทุกๆปี
บ่มีอันบ่ได้เฮ็ดกระทงยายปีเนี่ย
นะครับซึ่งปีนี้ ก็ถือว่านะครับก็ได้มีนะครับการ
โอ้เลยมาซื้อก็เลยมาลอยแม่นอันเพราะว่าโทรถามเขาแล้วเขาว่าบ้านเราบ่จัดไง
จัดพื้นที่ให้พี่น้องของเฮานะครับได้มีที่ลอยนะครับได้
ข้อยก็เลยบ่เฮ็ด จ้ะ
กำหนดชัดเจนนะครับเอาสระหนองกุงนะครับซึ่งถือว่าเป็นสระเก่าสระแก่นะครับสระโบราณนะครับประจำบ้านหนองกุงของเฮา
เอานะคะ ไป เอาเป็นอิหยัง เอาอีหล่าไข่ติลูก
นะครับที่เพิ่นได้มาอยู่ได้มาอาศัยนะครับได้มาอาบได้มากินกับแม่นสระนี่นะครับในตั้งแต่สมัยโบราณนะครับฉะนั้นในช่วงนี้ก็
เออ ดีขึ้นไปนะ หายแล้วติเนี่ยเพื่อนลูกตาลจ้ะพี่น้อง ตัวเล็กๆเพื่อนลูกตาล
พี่น้องเฮานะครับ อธิษฐานแล้วก็ลอยกระทงนะครับให้วิทน้ำออกไปไกลๆนะเด้อครับพี่น้องครับมันติด
ฮะ
อยู่ในต้นพาพี่น้องกับวิทน้ำแห้งๆนะครับให้ เพิ่นได้ลอยนะครับออกไปสู่
กินข้าวสิกินเยอะๆลูกกินข้าวเยอะๆเหมือนลูกตาล
สายน้ำนะครับ ถือว่าเป็นสายน้ำนะครับมหานาทีนะครับที่
เพื่อนน้องหลายแต่เจ้าของก็ยังได้เครื่องเดียวเขา
มีความเก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์นะครับมีความเป็น
แม่ก็ได้เครื่องเดียวของแม่ลูกก็ได้เครื่องเดียวของลูกพี่น้องจ๋า
อารยะมีความเป็นโบราณนะครับประจำบ้านหนองกุงของเฮานะครับฉะนั้นเฮาก็
โอ้ยผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาเพิ่นบ่ได้ไปเที่ยวงานนั่นในตัวเอ่ออบตเนาะ
ร่วมกันนะครับถือว่าเป็นการ
เพิ่นก็พาลูกพาเต้ามา
ลอยประทีปนะครับบูชาประทีปจุดธูปเทียน
ลอยในหมู่บ้านจ้ะ
บูชาประทีปดอกไม้ของหอมต่างๆนะครับพี่น้องเราก็ อธิษฐานเอาปรารถนาเอานะครับความเจ็บยาสิได้ความไข้ยาสิมี
เอาเอาเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนเดี๋ยวค่อยไปเฮา
นะครับ
เบิ่งเพิ่นลอยกระทงก่อนเฮาลอยแล้วล่ะแต่ว่าเฮาก็เบิ่งเพิ่น
ทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายจงลอยออกไป
โอ้ยกระทงมีแต่ใบ
นะครับกับน้ำเพิ่นว่าให้แม่น้ำคงคานะครับเป็นสื่อนะครับในการชำระนะครับในการลอยออกไปนะครับซึ่งสิ่งที่บดีอันใดบดีต่างๆก็ให้ลอยออกไปตามน้ำนะครับเพิ่นว่าให้ปล่อยออกไปตามน้ำพี่น้องเฮาก็
โอ้ยอันนี้กระทงอีหยังน่ะน้องเบิ่งแน่ เอาตำบักหุ่ง คือบ่มีบักพริกนำแน่ยาย เจ้าก็บ่ใส่บักพริกลงไปนำแน่ตำบักหุ่งโลดให้มันแล้วเดี๋ยวอันนี้หยังสั่น
อธิษฐานเอานะครับปรารถนาสิ่งใด
อันนี้บักทันพี่น้องจ๋ายังพริกเกลือได้พริกเกลือบ่ได้ใส่
นะครับอยากได้สิ่งใดก็ขอให้ปรารถนานะครับให้สำเร็จทุกอันทุกอย่างทุกประการ
บักทันค่ะพี่น้องจ๋าบักทันกับ
นะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับก็ขอให้นะครับทางสีไฟเศร้านะครับได้
กระทง บักกอกกระทงตำบักหุ่งเนาะพี่น้อง
ขับกล่อมบรรเลงนะครับเป็นบทเพลงนะครับเพื่อสร้างบรรยากาศพี่น้องเฮาได้
นี่เพิ่นไปแล้วค่ะพี่น้องจ๋า
ลอยกระทงร่วมกัน
อ่าค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าจะคอยพอผ่อนเก็บไม้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าสวัสดีวันลอยกระทงค่ะอยู่ดีสำบายสุขสุขค่ะขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านจ้าสวัสดีจ้า